อ่ามันเป็น array แล้วไงนะ
ทำไมมันบวกอันนี้ไม่ได้ หกบวกสามอะ
อืมเพราะอะไรใช่มันบวกใช่ละคือมันผิดตรงนี้แหละ
เพราะมัน มันเป็นอะไรแล้วว่าปกติถ้าใช้มันจะใช้กับ pointer
ใช่ คือจริงๆถูกแล้วแหละ <laughs> ก็คือว่า array เนี่ย มันเป็น constant pointer นะครับ ต้อง น่าจะต้องตอบประมาณนี้ หรือหรือจะบอกว่ามันบวกไม่ได้มันมีค่าคงที่เสมอ คือที่ที่ที่พูดถึงตรงเนี้ย pointer กับ array เนี่ยมันใช้เหมือนกันได้ทุกอย่างเลยนะครับ มันต่างกันอยู่ที่หนึ่งก็คือ array เนี่ยมันประกาศมาแล้วมันจอง memory ทิ้งไว้แล้วนะครับ มันย้ายที่ที่มันชี้ไม่ได้มันเป็น constant pointer ครับ มันตรงนี้ก็คือที่ผิด อีกที่หนึ่งนะครับ คนนี้ผิดสองที่ สองที่ครับ ใครหาเจอบ้าง
มันเพราะ pointer มัน
อะไรนะครับ
ใช่เพราะว่า pointer เป็น array แล้วมันมันไม่มี pointer เป็น array
อ่ะ
พูดแล้วพูดแล้ว
ต้องเปลี่ยน str เป็น ampersand str ศูนย์
บรรทัดไหนครับ
บรรทัดที่สอง
บรรทัดที่สาม
ถ้ามันย้ายที่ไม่ได้
อ่า อย่างเงี้ยเหรอครับ
แล้วก็มีเป็น index ศูนย์ด้วย
อ๋อเนี่ยฮะ
ตัว
อ่าถูกแล้วครับ <laughs> คือ คือจะมองว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ คือจริงๆตัวแปร array อย่างที่บอกครับมันมันใช้ได้เหมือน pointer ครับเพราะฉะนั้น มันมันใช้ได้เหมือนกันครับ
มัน
ไอ้อย่างนี้ compile ผ่าน
เกตที่อยู่ index แรกมันก็จะบวกบวกไปได้เรื่อยๆ
นี่เหรอครับ อ่าอันนี้มันเป็น pointer ครับ เพราะฉะนั้นมันบวกได้อยู่แล้ว
มันไม่ลิงก์ไป str
มันไม่ลิงก์ไป str เพราะอะไรครับ
ก็คือตัวมันเองเหมือนกับมัน
S T
เวลาเวลาเวลา print character อะมันต้องมันต้องลิงก์กับตัวตัวแปรไอ้ตัว มันมันต้อง print print กับตัว str ป่ะครับ
ต้องปริ้นกับตัว str คือหมายถึงว่าให้ตรงนี้เป็น str ครับ
แต่ไม่ใช่แล้วการที่ pointer มัน up มัน
เนี่ยแหละครับ
มันไม่รู้มันลิงก์ไปกับ str เปล่า
อ๋อ มีดอกจัน
นะครับ หน้า พี ที อาร์ ที่จริง S มันต้องเป็น star นะครับ
อ่าใช่ตรงนี้แหละคือที่ผิด
มันไม่ลิงก์ไปอะ แต่พูดไม่ถูก
อ๋อโอเค ก็คือวิธีแก้คือตรงนี้แหละ แต่มันมันมีอีกที่นะ เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันคือ ตรงเนี้ย ถ้าปริ้นออกมาเนี่ยมันจะได้ address นะครับ ซึ่ง address ที่ชี้ไปหา str เนี่ยชี้ชี้ถูกแล้วนะครับทำแบบนี้ทำได้ แต่ว่าเราต้องการจะปริ้นตัวอักษรนะครับ เราไม่ต้องการจะปริ้น address เพราะถ้าต้องการจะปริ้น address มันต้องเปอร์เซ็นต์ p นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ star เพื่อ เจาะเข้าไปดูที่ address ptr ส่วน ptr บวกบวกทำได้ เพราะว่ามันเป็น pointer นะครับ แต่มันผิดอีกที่หนึ่งครับ อันนี้ compile ไม่ผ่านเลย
ตรงตรง
คือคือ
int i ป่ะครับ
อะไรนะครับ
int i
int i ทำไมครับ
มันต้องประกาศข้างบนป่ะครับ
อืม ใช่ int i นะครับ ผิด ต้องประกาศไว้ข้างบนสุด อย่างที่บอกว่า เรื่อง scope อะครับ ภายใน local state local scope นะครับ การประกาศตัวแปรต้องทำก่อน statement อื่นๆ นะครับ ตรงนี้ก็ผิดนะครับ
อ๋อใช่มันอยู่ใต้ assignment
อะไรนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็น statement แล้วครับ เพราะฉะนั้น int เนี่ยมันต้องขยับขึ้นไปอีกหนึ่งบรรทัดครับ หมดหรือยัง อันนี้ก็มีครับ เอ่ออยู่อยู่อยู่คอลัมน์แรกฮะ เฉพาะเฉพาะเฉพาะอันนี้ เฉพาะอันนี้
A dot name ต้องใช้ str copy ไป
ใช่ เร็วนะ ก็คือ a name นะครับ อ่า มันผิดตรงนี้แหละครับ มันคือ struct ของ person a ใช่ไหมครับ name เนี่ยมันเป็น array ที่ fix ค่านะครับ อย่างที่บอกเรื่องเดิมก็คือ array เป็น constant pointer เราจะจับมันไปชี้ที่อื่นไม่ได้ นี่คือนี่คือแปลว่าให้มันชี้ไปที่ array ช่องใหม่นะครับ ที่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 เป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้ error compile ไม่ผ่านเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นการกำหนดค่าให้ตัวแปรที่มันเป็น constant นะครับ เราต้องใช้การ copy array เข้าไปแทนนะครับ ก็คือ str copy นะครับ ก็คือต้องเขียนแบบนี้ แล้วก็ a dot name มันต้องใช้อย่างนี้แทนนะครับ นี่ก็มีครับ อ่าไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้พูดไปแล้วว่าเราไม่สามารถจอง array น่าจะหมดแล้วนะ มีแค่นี้ครับ มีที่ผิด ในตรงนี้มันผิด มันเป็นเรื่องของ scope ครับ สมมุติว่าเราจองได้แล้วกันนะแต่มันก็ยังผิดอยู่นะครับ คือไม่ผิดในเรื่องของ compile compile ผ่านนะครับ แต่โปรแกรมนี้จะมีบั๊ก
อืม
runtime error เลย
มันไม่มี Data I J
Data Data
มันมีมันมีแค่แถวมันไม่มีหลัก
มันมีแค่แถวไม่มีหลัก
อืม
อืม อ๋อ คือจะหมายถึงว่าต้องวนไปทีละแถวทีละหลักของ array ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดถึง jack array ครับ
มันใช้ตัว
คือมันมันมันเอา memory ไปเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ ทีนี้ว่ามันวนจนถึง x คูณ y ครับ ก็แปลว่ามัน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 อาจจะไม่ได้เรียงให้ถูกนะครับ แต่มันเป็นการเคลียร์ เพราะแปลว่าทุกตัวมีค่าเท่ากับศูนย์แปลว่าถ้าเราถ้าเราวนจนไปถึง x คูณ y ยังไงมันก็ศูนย์ถูกอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นการเซตค่าเนี่ยจะผิดนะครับ ถ้าถ้าเราจะเซตแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังถูกอยู่นะครับ
มีเทอม
Return Data ไหม
เพราะอะไรครับ
ตรงเป็น array อันนี้มันเป็น
มันจะเรียง
Address
มัน return address อยู่แล้วเพราะว่า int มันเป็น address นี่ไง
เวลาประกาศอะไรอะ
ครับผม
มันใช้ตัวแปรไม่ได้
มันใช้ตัวแปรไม่ได้คืออะไร
เอ้ยได้ได้ที่บอกว่ามันเวลาเราเอาตัวแปรมาพากันตอนประกาศอะไรไม่ได้
อ๋อ นี่ใช่ไหมฮะ อันนี้บอกแล้วครับว่าสมมุติว่ามันได้ครับ
เอาเหรอ
สมมุติมันเป็นอย่างนี้แล้วกัน คือสมมุติว่าตรงนี้มันผ่าน
ครับครับ
ต้องใส่ ampersand ข้างหน้า data นะครับ
อ่า นี่ใช่ไหมฮะ มันก็เป็น address ของ address ดิ
ตัวมันเอง
เพราะตัวมันเองมันเป็น address อยู่แล้ว เพราะมันเป็น array ไง มันเป็นเรื่อง scope อะครับ
ฟังก์ชัน prototype อะ
ไหนฟังก์ชันไหน
ข้างล่างมันเป็นฟังก์ชัน
เอ่อ พี่หมายถึงแค่ตรงเนี้ยมันผิด ที่อื่นไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มันก็เลยบั๊กไงโปรแกรม <laughs> โอเค ก็คือว่ามันเป็นเรื่อง scope นะ นี่คือตัวแปรประเภทไหน local scope ปะ เรา return มันได้ปะ ได้ แต่คนที่เอาไปใช้อะ อย่างที่บอกว่า local scope เนี่ย จองเมื่อ จองเมื่อเข้า scope ใช่ไหมครับ แล้วพอจบ scope ตัว memory ถูกคืนนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เอาไอ้ address ตรงนี้ไปใช้เนี่ย ไม่รู้มันชี้ตรงไหนไปแล้ว เพราะมันถูกคืน memory ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่จองมาเนี่ย มันหายไปหมดแล้วนะครับ return ไปก็ return ได้ run ก็ run ได้แต่มันจะพังนะครับ เพราะว่ามันจะไปเข้าถึงข้อมูลในส่วนที่ไม่ได้จองไว้นะครับ มันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสำคัญเลยที่ว่าเราไม่สามารถ return อะไรที่เป็น local variable ได้นะครับ ถ้ามันเป็น pointer แต่ถ้ามันเป็นตัวแปรธรรมดาเนี่ย เรา return ได้ เพราะว่าการการที่จะเรา return ตัวแปรกับ return pointer เนี่ย compiler มันทำงานคนละแบบนะครับ ถ้าเราถ้าเรา return ตัวแปรธรรมดาเนี่ย มันจะ copy อย่างเช่น struct หรือว่า int character float อะไรเงี้ย มันจะ copy ข้อมูลไปให้ตัวที่รับข้อมูลนะครับ pass by value นะครับ แต่ถ้าการ return pointer เนี่ย มันจะ copy address ของ pointer ไปนะครับ เออไม่ใช่ address ที่ pointer ชี้อยู่ไปนะครับ ตอนนี้ address มันชี้อยู่ที่ data ใช่ไหมครับ data คือจองไว้ มันก็ return address นั้นไป แต่ข้อมูลจริงมันไม่ได้ copy ไปนะครับ มัน pass by reference นะฮะการเขาเรียกกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรา return address ไปเนี่ย ไม่รู้ว่าจริงๆ address นั้นมันจองไว้หรือเปล่านะครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ไอเนี่ยจะเกิดบั๊กในกรณีที่ทำแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มันจองได้ หรือบั๊กในกรณีที่เรา return string ครับ นี่เจอบ่อย คือ string เนี่ย สมมติจองไว้ในฟังก์ชันเนี้ย มีนี่เป็นฟังก์ชันนะ ก็ character a จองว่า hello เงี้ย แล้ว return a เงี้ย แล้ว a โดนเอาไปปริ้นตอนที่รันจากฟังก์ชันอื่น มันอาจจะไม่ได้ print hello ได้ปริ้นอะไรออกมามั่วๆนี่อย่างเงี้ยครับ ก็คือสาเหตุ เพราะว่า hello เนี่ยถูกจองเมื่อเข้า scope นี้นะครับ พอออกแล้ว hello ก็โดนทำลายทิ้งไปแล้ว address ที่เอาไปใช้ก็ผิดแน่ๆอืมโอเค มีหมดแล้วครับ เรื่องโค้ดที่ผิด ก็คือมีประมาณนี้แหละ ถาม ถามได้เลย หรือถ้ามีจะมีคำถามทีหลังก็เมลมาได้นะครับ ได้อะไรเพิ่มมากไหมครับ <laughs> เยอะไหมครับ
เหมือนไม่เคยเรียนภาษาซี
ก็ มีคำถามที่
อะไรนะ
ไม่เคยเรียนภาษาซี
สงสัย
อะไรนะ สงสัย
เคยสงสัยไว้นานแล้วได้คำตอบแล้ว
อ๋อเคยสงสัยไว้นานแล้วนะครับ ไม่ได้เรียนภาษา C เหรอครับ
ไม่เหมือนกับไม่เรียนภาษาซีมาก่อนเรียนมันไม่ได้ชัดโรงเรียน
อ๋อ
ไม่รู้
ครับ แต่ถ้าไม่เคยเรียนภาษา C มาก่อนเนี่ย อาจจะได้อะไรไม่เยอะ เพราะว่าพี่คือไม่ได้พูดเรื่องวิธีการเขียนภาษา C เลยอะ พูดแต่พวกเทคนิค ถามอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ <laughs> ภาษาอื่น เออ แล้วก็คือตอนที่พี่มดแดงเขาติดต่อผมมา เหมือนกับว่าจะสอบที่โตโยต้าซูโชกันเนาะ นี่คือทุกคนเลยหรือเปล่ามั้ง พี่เห็นข้อสอบแล้วแหละ ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าไปอ่านมาพวกเนี้ย ก็ก็ก็ทำได้ แต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่เคยเขียนภาษา C แล้วอ่านพวกนี้แล้วทำได้นะ ก็คือต้องต้องรู้ภาษาวิธีการเขียน แล้วใครเคยเขียน C พัดพัดบ้าง ไม่มีใช่ไหม คือถ้าเคยเขียนบางทีมันจะสับสนนะ เพราะว่า C พัดพัดมันมีฟังก์ชันบางอย่างที่ C ทำไม่ได้